การจัดกิจกรรมนะคะสืบสานวันไหว้พระจันทร์ของพื้นที่จังหวัด
อืม
songkhla แล้วก็
ใช่
การขานรับแลนบริดจ์ในโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันนะคะเดี๋ยวจะได้มีรายละเอียดมาให้ติดตามกันด้วยค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นขอเชิญชวนผู้สนใจค่ะเข้ารวมเยี่ยมชมนิทรรศการและการสาธิตและจะแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานรากและรวมติดตามการสัมมนาในโครงการ สี่ ปี สวพประชาชนเพื่อประชาชนนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะที่บริเวณสระมรกตชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาซึ่งสามารถติดตามรับชมได้นะคะทาง Facebook Live เพจวุฒิสภาหรือว่า YouTube วุฒิสภานั่นเองค่ะก็สามารถติดตามกันได้นะคะถ้าเกิดหาไม่เจอนะคะก็สามารถสแกน
อืม ค่ะ
คิว อาร์ Code ได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่จะมีการไลฟ์สดรวมถึง YouTube ที่จะมีการไลฟ์สดนะคะในโครงการ สี่ ปี สวพประชาชนเพื่อประชาชนนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นั่นเองค่ะก็ไปฟังแลนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างการสาธิตแล้วก็การแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ติดตามการสัมมนาได้วันนี้เป็นวันแรกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงก็ไปกันได้นะคะ
ค่ะ